โอ้ย อันนี้ขนาดใส่แว่นนะคะ <laughs> ขำดีนะ ไปทางนี้ดีกว่า ค่ะ เราจะต้องไปตึกคณะวิทยาการจัดการชั้นสามนะคะ มีการจัด นำเสนองานอยู่ที่นั่นนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ yasotharaมา ที่ตึกครุศาสตร์เนาะตอนนี้ตึกครุศาสตร์เนี่ยก็ มาถาม เจ้าหน้าที่นะคะว่าเขาจัดงานอยู่ตึกไหนอะไรยังไงเพราะว่า เราก็ไม่ทราบว่าตึกแต่ละตึกนั้นอยู่ที่ไหนยังไงแบบไหนนะคะตอนนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นตึก คณะครุศาสตร์ นะคะ นี่ ร้อนจัง อันนี้เก้าโมงเช้า